แต่ว่า แฟนๆหลายคนนะเขาอยากให้คุณร้อง
ประเด็นคือมี เห็นนะผมเห็นนะมีคนแท็กมาโอ้ยพี่สิงห์ร้องเพลงพี่คริสบ้างสิคะอะไรเงี้ยเอ้ย
คือเราอะเห็นมาตลอดนะไม่ได้แบบปล่อยปละละเลยนะเวลาไปออกงานหรืออะไร
เห็นแต่ว่าเพลงบางเพลงมันควรเก็บไว้ในแบบงานที่มันแบบใหญ่ๆแบบเนี้ย
มันต้องอั้นเนาะ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วประเด็นคือตอนแรกผมบอกเขาว่าผมก็ร้องได้นะผมก็จำเนื้อได้อยู่ ปรากฏว่าเฮ้ยพี่แต่ผมอ่ะ ขอ rearrange ใหม่
นี่เป็นไงงานเข้าเลย
ปรึกษากันหรือยัง
<laughs> แต่ก็ถือว่าทำได้ดีไหมฮะ
โคตรดีเลยอะ
ครับผม ถือว่าเป็นของขวัญออเดิร์ฟให้ภรรยาแล้วก็สมุดแล้วก็ยูยูนะจ๊ะ ครับผมเพลงที่สอง
เพลงที่สองเนี่ยก่อนอื่นเราต้องเกริ่นว่า
ครับ
ผมใช้ศัพท์โบราณไปว่าไม่โบราณนะ
ไม่โบราณครับผม
คงไม่เท่าพี่เตเท่าไหร่
<laughs> เอาคุณเมื่อกี้นะเขาบอกว่าคุณเป็นน้องรักเขาทำไมคุณทำกับเขาอย่างนี้
แหม
<laughs> โอเคตอบครับผมเพลงรักมากมายมีการบอกรักหลายภาษามากเลย
ใช่
อยากถามคุณสิงโตชอบภาษาไหนมากสุดครับ
ท่อนที่ผมร้องอ่ะ
อ่าฮะ
มันจะมีอโมเตยาทิสกาเลย ยาวาสลิบิวคือแบบ ทุกวันนี้ผมก็ยังหาไม่เจอเลยว่าแบบภาษาอะไรครับ อ๋อถามว่าชอบภาษาไหนสุดผมชอบภาษารักครับ
อายาสิงโต เอาดีๆภาษารักผมรู้
อ่ะ
แต่ภาษาในเพลงรักมากมายคุณชอบภาษาไหนมากที่สุดครับ
แน่นอนว่าต้องภาษาไทย
ภาษาไทยเหรอพูดให้ฟังหน่อยเด้
อ่า
no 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 เอาแค่คำนั้นเลย ขยี้
ขยี้
คำนี้ขยี้เลยขอพูดคำนั้นคำเดียว
ลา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 
โอ้โห เอาซะฮาเชียว
เอาก็บอกให้ขยี้ก็เนี่ยลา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 
ส่วนผมชอบภาษาจีน我爱你
ท่านคุณด้วยแหละ ท่านคุณด้วยแหละ
ครับผมเป็นการบอกรักกันหลายภาษาปกติเราบอกรักกันบ่อยไหม
จริงๆเราไม่ค่อยบอกรักกันบ่อยเท่าไหร่
เฮ้ย เดี๋ยว ผมคุยกันว่าบอกรักกันบ่อยไหมบ่อยรู้ได้ไงมาอยู่ใต้เตียงอ่ะ
เดี๋ยว
ผมว่าเนี่ยแหละแอดมินใต้เพจใต้เตียงดาราชัวร์เลย
ไม่ แล้วทำไมเราต้องเป็นใต้เตียง
อะไรนะ
แล้วทำไมต้องเป็นใต้เตียง
เออว่ะ ทำไมวะมันก็ไปต่อไม่ได้ไง ก่อนอื่นเลย ธุรกิจครัวเรือนก่อนมิคาโอชิสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ โห
เหลือบไปเห็นพอดีครับผม
ไม่เราพูดถึงเพลงที่สองต่อก่อนดีกว่าที่จะบอกว่า
ค่ะ
เราเอาเพลงนี้มาเพื่อที่จะบอกขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้แล้วก็อีกหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้มาเพราะติดธุระหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวลอง sound check กันสักแป๊บหนึ่ง
ได้
คนใต้อะคนใต้ คนใต้ขอเสียงเลย ต้องเหนือกับเจ้า อีสานบ้านเขาอะ เฮ้ยเยอะว่ะผิดคาดนะเนี่ยนึกว่าเชียงใหม่เยอะสุด
ยังมียังไม่มี
ยังมี
เอาให้ครบเอาให้ครบสี่ภาค
อ่ะคุณบ้าง sound check บ้างเหลือภาคอะไรบ้างวะเนี่ยตะวันถ้าเอางี้ดีกว่าขอเสียงคนกรุงเทพหน่อยครับ
มันก็มีแค่สี่ภาค
เดี๋ยว อันนี้มีประเด็น อันนี้มีประเด็น
ไม่ ประเด็นคือ
อันนี้มีประเด็นคุณมาอยู่2 เดือนคุณเนียนเป็นคนกรุงเทพไม่ได้นะฮะ ไม่ได้นะฮะ ครับผมก็ถือว่าแฟนๆเนี่ยมาหาเราจาก ต่างจังหวัดบ้างต่างประเทศบ้างนะครับเรารู้สึกตื้นตันใจมากๆนะครับในช่วงเวลาที่เราซ้อมกันเนี่ยแฟนๆก็ส่ง food support มาให้ด้วยนะครับ
กะเอาให้แบบอ้วนทั้งบริษัท
ใช่คือ ช่วงคอนเสิร์ตเนี่ยความจริงเราต้องผอมนะกลับกลายเป็นว่าช่วงคอนเสิร์ตมันอ้วนเอาอ้วนเอา
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมพร้อมผมพร้อม
ช่วงนี้คุณก็สัดส่วนก็ลงไปอยู่เหมือนกันนะ มันก็เคยมีนะตรงนี้ เนินตรงนี้หายไปไหนแล้ว
อ๋ออันนี้ in-ear monitor
อ๋อเอียวเชื่อครับผมรู้สึกตื้นตันใจมากๆเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณอะไร
ขอบคุณทุกๆคนครับผมที่
ครับ
support เรามาโดยตลอดทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้วก็ทั้งในโลกและ
ใช่ ต่างประเทศใช่ครับ นอกโลกด้วย เผื่อมี UFO ส่ง food support มานะฮะ ขอบคุณมนุษย์ต่างดาวจากด้านบนด้วย
โอ้ย
อ่ะโอเคเราจะไม่ปล่อยไปนะครับ <laughs> อะไรอยู่เนี่ยโอเคก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับรู้สึกประทับใจมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณโซตัสเดอะซีรีส์จริงๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็คือ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้เป็นอาทิตย์กับก้องภพเราก็คงไม่ได้ยืนอยู่ณจุดนี้
โอ้แค่พูดคำว่าทีมฟังผมก็คิดถึงแล้วครับ
ไอ้ถ้าคิดถึงคุณเนี่ยเล่นใหญ่ใหญ่
เขาบอกให้จัดเต็มอ่ะก็จัดให้หน่อยคิดถึงอาทิตย์ต้องพบไหม ครับผมอยู่นี่แล้วฮะ ก็
เอาผมลืม้
วันนี ถือว่าพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่เราสองคน
ใช่ครับผม
มาทำภารกิจกอบกู้เกาะฮาวายให้กลับมามีความสุขอีกครั้ง
เราคิดว่าเราจะทำได้ไหม
เราสองคนอาจจะทำได้อยู่แป๊บหนึ่งแต่ถ้าเกิด
ทำไมแป๊บเดียวอ่ะ
เขาเกาะมันกว้างไง
อ๋อ
โซนฝั่งนู้นเขาก็ต้องการเบบีต้องการออฟกันของเขา
อ่า
เราก็มาดูแลเกาะของเราในเชิงนี้กัน
อ่า
นะ โชก้าก็อยู่ตรงนู้น
อ่า
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนแล้วกันจะมากอบกู้ภารกิจให้สำเร็จให้ได้นะครับ
อ่ะ ภารกิจอะไรเนี่ย
คืนความสุขช่วงนี้คืนความสุขไม่ได้เราต้องมาคืนในที่นี่ก่อน
อ๋อ
อ๋อ ไม่ใช่ครับผม คือผมบอกเลยว่ากองทัพของพวกเราทุกคนอะไรนะ
อ่า เดี๋ยวเราบิน
เฮ้ยเลเซอร์ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ จุดแดงๆคืออะไรอ่ะ
สิว
พอแล้วนะครับ ก็กองทัพของพวกเรานะครับมีมาเยอะมากเมื่อกี้มีทั้งเจ็ตสกี มีทั้งบอร์ด
อ่า
มีทั้งมันเรียกว่าอะไรวะของเรา
พารามอเตอร์
อ่ะมอเตอร์
ใช่ปะใช่ปะ
ยังมีเจ็ดเรือยอชต์อีก
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงพวกเราทั้ง7คนน่ะมาอยู่ที่เรือยอชต์
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
หมายถึงพวกเราทั้ง7คนจริง
เซ็นเซอร์ไปนะครับเมื่อกี้ฝ่ายเซ็นเซอร์รบกวนเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเซ็นเซอร์เรื่องอะไรผมหมายถึงว่าพวกเราทั้ง7คนน่ะมาอยู่
เรามี 8คน
7
8 พี่เตพี่นิวพี่
7
ออฟพี่กันเดกแบงค์กิฟสิงโต
เนี่ยค่ะหนึ่งคิดสิงคนเดียวกัน งงอะไร จะนับให้ดู ออฟกันเตนิว แฟรงค์ เดฟ คิดสิง
อ๋อ
7เรือยอชต์ของจริง
โอ้โห
โอเคข้ามไป
ไม่ต้องย้ำก็ได้
โอเคผมขอโทษ
อ๋อ ที่หายไปช่วงที่พี่เตพี่นิวคุยกันอยู่ข้างหน้านี่คือคุณหายไปคิดอันนี้มาเหรอ
ฮะ ไปจดมุกไม่ใช่ผมเข้าไปหลับมา ครับผมใช่ฮะก็วันนี้นะครับพวกเราก็ไม่ได้มากันตัวเปล่านะฮะเราหอบหิ้วเสื้อผ้ากันมาด้วย
เราเรียกอย่างอื่นที่ไม่ใช่เสื้อผ้า
โอเคเราก็เอาของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้ด้วย
ไม่เล็กน้อยนะมันคือของที่พิเศษเป็นอย่างมากด้วย
ใช่ใช่ใช่พิเศษสำหรับพวกเรามากจริงไหนขอดูหน่อยพี่สิงห์เอาอะไรมา
ผมเอาแบรนด์ของผมมาคุณก็เอาแบรนด์ของคุณมาเหมือนกันผมว่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง